โอเคเหลือ 4-4ก็ไม่ใช่
บนเขา บนเขามี
เขาเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้ว ล่วงละล่วงละว่าแล้วว่าแล้วโถย
อุ้ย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 
อุ้ยสี่แล้วสามตัวสามตัว โอ้โห
ไม่รู้ไม่ยิงอ่ะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
ยืนซ้อนกันสามตัวนะเอาไว้หมดเลย
เออทำไมอ่ะ
พี่ยิงเลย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 
ทำไมอ่ะ
หนูเชื่อหนู
เฮ้ย
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เล่นอะไรกันน่ะ
เอาเลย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 เอา
โอ้
โอ้
ไม่ไหว
ระเบิดพี่ระเบิดระเบิด
อันนี้คือมันไม่เห็นเหรอ
พี่ยิง
เออ
เออนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว จริงปะเนี่ย
เออ
นะเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจมกับตี้อื่นนะครับก็เป็นก็ไม่รู้จักหรอกครับก็คือเ
ไอ้ ที่มันได้พูดแค่สี่อ่ะ
มันเปิดทั้งหมดไม่ได้เปิดได้แค่
ขาเชิญชวนมาเล่นก็ตามๆเข้าไปผมเป็นผู้เล่นพเนจรนะจะไปกับ
ก็เปิดทั้งหมดได้
คนตี้นู้นตี้นี้ไม่ได้มีตี้หลัก
ถ้าเปิดทั้งหมดน่าจะมัน
เหรอ
ตายตัว
เป็นหมูแล้วอ่ะ
โดดพี่เป็นไรก็ได้พี่
ถามพี่รู้จัก
นี่ก็ได้พี่ โดดเลยโดดเลย
ไม่รู้ลงตรงไหนไม่รู้
ไปเลยครับ
มาร์กอยู่ตรงไหนก่อน
ตรงที่ mark อ่ะ
นี้แล้วกัน
ไปไม่ถึงเลย
แบก เออพี่
ไปไม่ถึง
ไป
เอามีคนเหรอ
หนู โอ้โห20 นัด ตายก่อนมั้งเนี่ย ดีไม่ตายก่อนจริงไม่เป็นไร หนูด้วยนะ
แนนสายเดี่ยวเลยนะแนน
ยิงกระต่อยแล้วตรงนั้น
ใช่
โอ้ยมีคน
คนครับระวังครับ
เฉียวหัวเล็กน้อย ขโมยรถไปก่อนดีกว่า
หนูฟาร์มคนเดียวเองนะเนี่ยช่วยหนูฟาร์มดิ
ไปกำลังไป
โอ้ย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  ใจะเย็นกูคนเดียวเพื่อน อุ้ยใจเย็น
ยื้อชีวิตไปก่อน
ไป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 
สู้ๆพี่
ตัวอะไร
ไม่รู้ใครจะไปช่วยใครแล้วตอนเนี้ย
จะรอดไหมจะรอดไหม
เขายิงกันสนุกจัง
ไหนมันอยู่ไหนบ้างวะ
แถมเขาได้ยิงคนด้วย
แล้วแบบเบอร์สามก็ไม่ลองเลยนะ
คนหนูยิงก่อนไม่เป็นไร
มายิงมันดิ
ไม่รู้ว่าหมดเลยยังนะ
มันกดดักกันได้ไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย
ใครจะยิงตัวนี้ได้เนี่ยรอยเท้าเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เขายิงกันตุมตุมตามยัง
ไม่ถึงกับแย่งกันยิงเลยเหรอ
ไม่เจออะไรเลย คิวก็น้อยอยู่ เฮ้ยนี่ไง
ไอ้นั่น
ขอ
ไม่ได้สักตัวเลยจู
ขอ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 เออบอกแล้วบอกแล้ว
แล้วข้างหน้าพี่
สองชีวิตแล้ว
ปรับไจโรเล่นโคตรยาก
หนูเล่นแบบมาตรฐานธรรมดาเหมือนเดิม
<laughs> พี่ยังหาของตัวเองยังไม่เจอเลยเนี่ยว่าประมาณไหน
อ้าวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เกือบไปแล้วนะพี่เกือบไปแล้วนะน่ะ
น่าจะบอทมั้ง
อดอย่างนี้ยิงโหดนะ
ถ้าใครไม่ใช่บอทฆ่าตายนี่ แล้วเขาสีไม่ใช่
ตัวกับสี่อีกแล้วตัวกับสี่ใช้ไปแล้วอันหนึ่ง
เอ้ยพี่ในอุโมงค์ใคร มีคนฟาร์มนะพี่ในอุโมงค์อะมีคนฟาร์มนะ
เอาลงรถยังไงวะ
แล้วรถนั่งได้แค่สามคนเลยนะ
ยิงไม่ได้ด้วย
เข้ามาหาเรดดอทเฉย
รถคันนี้ยิงไม่ได้พี่ ต้องเปลี่ยนอีกคัน
รถสี่ไปไหม
ให้ลงยิงก็พอแล้ว
เรดดอท พี่ไปฟาร์มเลยพี่
มันคือกระสุนกระสุนไม่จำกัดแปลดิ
เวลามันจะเป็นเหมือนเรดาร์
เหรอ
ใครจะเอาใช่
เดี๋ยวสิ
สำหรับคนขี้เกียจเก็บกระสุนนะ
แต่ว่าอย่าใช้เลยพี่ถึงแม้ว่า
ทำไมอ่ะ มีบอทอยู่ข้างหน้า
เอ้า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  ทำอะไรกันน่ะ
ไหนไหนไหน
ไหวอยู่แล้วแนนไหวอยู่แล้วไม่ไปช่วยแล้วนะ
ไม่มีมี ในบ้านในบ้าน
ของหมดแล้ว มันมีอีกมีอีกมีอีก
นี่เรียบร้อย ลงมา เสียใครยิงอีก
โอ้ใครเล่นเปิดวงอันนี้วะเนี่ยไม่อยากอยู่ใกล้เลยอ่ะ
อ๋อตอนนั้นนะเขาเสียมัน
บอกจุดบอกจุด
ใช่เขาเสียไปอย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลัง
โมงโมง
หงายท้องมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วโอเค
ไอ้เราตกตรงบอส
มีบอสด้วย
ใช่แบบ
ใช่แต่ว่าเป็นจุดเด่น
อ๋อไอตัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่อะ มันต้องช่วยกันยิงให้ตายไม่งั้นเราจะเป็นจุดเด่นอาจจะตายทั้งตีเลยก็ได้
ดับตกนี่
เสียงใครซิ่งรถ
เอามีใครบนเขาไหม เอ้า ตรงนี้อีก
ไอ้ยตัวอะไร
มีเท้าอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครยิงอะไรน่ะ
หนึ่งเออ
ด้านหลัง
ใช่ใช่ระวัง
ตาย
เฮ้ย
หนีดิพี่อยู่ไหมอ่ะ
อ้าว
อีดีรออะไรอ้าว
มันจะบินมายิงเลย
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เรื่อง
อุ้ยไม่ไหว
โอ
ตาย
้ ใจเย็นใจเย็นพวก มันตาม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 มันขับหอไล่พี่
มันลุมพี่แล้วตอนเนี้ย พี่หนีไม่ได้เลยอะ
อ่ะพี่อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวบ้า
ออกมาหาออกมาหาออกมาหากำลังกำลังไปรับ
อุ้ยไม่ไหวมันลุมเลยอะตีหนึ่งเลยทั้งตี
คาน โอเคสวย
มาให้พี่เกิดใหม่เหรอวะ
ผมชุบไงเมื่อกี้
เฮ้ยมึงจะไล่กูไปไหนเนี่ย
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
เอาสไลด์หนูไปเล่นไหม
ตะไลยิง
นั่นไงว่าแล้ว
อุ้ยลุมเกิน ไปแล้วเหรอไหนไหนยังอยู่อยู่เลยยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
เฮ้ย วงบีบแล้ว ไม่มีคน
มันบินไปไหนแล้วนะ
อืม มันบอกว่ามันจะไม่ยิงนะ
พี่ก็เชื่อไหมล่ะ
ไม่รู้ดิพี่ก็ไม่เชื่อเลยว่าเดี๋ยวจะออกจากบ้านให้
พี่ไปสิพี่
แป๊บนึง โอเค
ไอ้ขับมาจอดจากบ้านให้คือมันล่อไปตาย
เออไม่เชื่อก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปให้
ตายตรงไหนอ่ะ
มีอยู่ไหมอ่ะ ในบ้านอะไรอยู่ข้างบนชั้นสอง ไม่มีจริงเหรอ สงสัยไปแล้วมั้ง
ไม่มีอะขึ้นมาไม่อยู่
อ่า เก็บไปแล้วเปล่าลองกด F อ่ะใช่พี่เก็บไปแล้วพี่กด F เลยไม่ใช่กดชุบ
พี่ตูนชุบหนูหน่อย
อ๋อกดได้เลย
ใช่ใช่ใช่กดเลยพี่
ใช่กดเลยพี่
อยู่ด้านหลัง
เอาเรื่องแล้ว
มา ดูเอง
พี่ตูนเพิ่มเลือดไปเลยนะพี่จะตายแล้วนะ เพิ่มเกราะให้เรียบร้อย
เข้าวงเลยก็ได้ปะ
เอาไปก็ได้พี่
ปะเข้าวงกัน
เดี๋ยวรอพี่ลุกมาก็ได้พี่
วงจะบีบไปยัง พี่ไม่มีนั่นเหรอ
พี่โดดมายัง
ละ
ไปนะครับ
พี่เกมหน้าแบงค์มาเล่นด้วยนะพี่
อ่าอ่า วง วงอันนี้ไหมอ่ะ โอ้ยไม่ทันน่ะ
พี่เก็บของก่อน
ก็จะวงแรง
วงแรงจริง
งั้นไม่พาข้างหน้างั้นพาข้างหน้าค่ะพาข้างหน้า
ๆเดี๋ยวเข้าไปเอาข้างหน้า วงแรงแฮะ ไป โอ้ยลงมาวงบีบพอดีเป๊ะเลยอ่ะเกิน
เฮ้ยมีเท้า
อะไรเหรอ
อยากอัปเกรดอ่ะ
ไหนดี
เฮ้ย พี่ลองบนเขานะ
อืม
เขาทำอะไรกัน
ในวงอยู่ในวง
วงข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยใครมันเก็บกล่องเหลืองมาไม่เนี่ยไม่อยู่ใกล้เลย
ข้างหน้ามีตัวนะ วิ่งเข้าบ้านไปละ
โอเคหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว ไม่
สองตัวสองตัว
ไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียว
บอทตัวะ
อือหือ อะไรวะสมัย
โอเค
ปืด
วิ่ง
โอเคเหลือสี่สี่
บนเขา
ก็ไม่ใช่
บนเขามี
เขาเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้ว ล่วงละล่วงละว่าแล้วว่าแล้วโถย
อุ้ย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 
อุ้ยสี่แล้วสามตัวสามตัว โอ้โห โอ้ย ดูเรื่อง
โอ้โหแล้วปืนฉันก็อย่างดีเลย
หลับ
น่าจะโหดอยู่อะไม่น่าไหว
เอ้าตีเดิมเหรอ
นะตามหลังลุงเข้าไปแล้ว
โอ้ ยเจอตีเดิม
มายิงกูเถอะ โอ้มายิงกูเถอะเพื่อน ทรมานนะเว้ยขนาดนี้เออแค่เลย
อ่าฮะ
ไม่ลุงไม่ยิงอ่ะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
ยืนซ้อนกันสามตัวนะเอาไว้หมดเลย
เออทำไมอ่ะ
พี่ยิงเลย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 
หัวมันดิ
ทำไมอ่ะ
หนูเชื่อหนู
เฮ้ย
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เล่นอะไรกันน่ะ
เอาเลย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 ยิงดิ
แม็กเดียวให้หมดไปเลย
โอ้โห
โอ้
ไม่ไหว
ระเบิดพี่ระเบิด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 
ไม่มีเลย
อันนี้คือมันไม่เห็นเหรอ
อี
รีบรีบตายเถอะ
พิงพิง
เออ
เออนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว จริงปะเนี่ย
เออ
ชนะเห็นไหม
เฮ้ย ทำไมอ่ะ อะไรวะ
ปั่น
เฮ้ยเฉย